Formula Regional คืออะไร อยู่ตรงไหนในวงการ Formula เพื่อนๆ หลายคนอาจจะคุ้นหูและเคยได้ยินชื่อรายการ F2 F3 F4 กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่ายังมีอีกรายการหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ หรือมองข้ามไป นั่นก็คือ Formula Regional Formula Regional หรือ FR เป็นรายการสเต็ปที่อยู่คั่นกลางระหว่าง F4 และ F3 หรืออาจจะเรียกง่ายๆ ได้ว่าเป็น F3.5 ซึ่งรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการก้าวขึ้นไปสู่ F1 เพราะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบจากการแข่งขันจาก F4 ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศ ขึ้นมาสู่ FR ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับทวีป ก่อนที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกอย่าง F3 หรือ F2 ที่แข่งกันในสนามเดียวกับ F1 และแน่นอนว่าเนื่องจากเป็นระดับทวีป Formula Regional ก็จะมีแข่งหลายรายการไม่ว่าจะเป็น Formula Regional America Championships Formula Regional Middle East Championship Formula Oceania Championship รวมถึงบางรายการที่ใช้ชื่ออื่นอย่าง Euro Cup 3 หรือ GB3 Championship แต่จะมีเพียงหนึ่งรายการที่ได้รับความนิยมและโด่งดังที่สุดนั่นก็คือ Formula Regional European Championship by Alpine หรือ FRECA ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2021 โดยเป็นความร่วมมือของ ACI สมาคมรถยนต์อิตาลี ร่วมกับบริษัทรถยนต์ Alpine ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นรายการที่จะรับช่วงต่อจาก F4 และผลักดันนักแข่งให้ขึ้นไปต่ออย่าง F3 โดยรายการนี้จะประกอบไปด้วยรถที่เข้าแข่งขันทั้งหมด 36 คัน โดยทุกคนจะใช้รถเหมือนกันและเครื่องยนต์ Renault 1.8 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบ ซึ่งมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 270 แรงม้า ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่าง F4 ซึ่งมีกำลังเครื่องยนต์ 160 แรงม้า และ F3 ที่มีกำลังเครื่องยนต์ 380 แรงม้า โดยตัวอย่างของนักแข่งที่ผ่านการแข่งขันรายการนี้และได้ก้าวขึ้นไปสู่ F1 ก็มีหลาย ๆ คนที่เราคุ้นหน้ากันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นแฟรงโก โคลาปินโต คิมิ แอนโตเนลี กราเบียล โบทาริโต และไอแซค ฮัจจา นอกจากนี้ในปัจจุบันรายการนี้ก็ยังมี JemNandhavud ภิรมย์ภักดี นักแข่งไทยวัย 19 ปีที่ลงแข่งให้กับทีม TridentMotorsport ที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยสามารถเก็บแต้มไปได้ถึง 8 แต้มจากการแข่งขัน 5 สนามที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากปีก่อนๆสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามชมและเชียร์เจมได้ฟรีผ่านทางช่อง Formula Regional European Championship by Alpine และทางช่อง Jem_Nandhavud B โดยนี่อาจจะเป็นนักแข่งไทยอีกหนึ่งคนที่ได้ก้าวขึ้นไปสู่ Formula 1 ได้ในอนาคต มาร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้เจมกันเยอะๆนะครับ